เล็กเม็ดใหญ่
มาใหญ่ ครับ
นี่นะ
ครับเออ
เม็ดเล็กเม็ดใหญ่นี่ปั้นเม็ดเล็กเม็ดเล็ก
เห็นบางคนที่
นี่นะ
แกถงเสื้อ
แกมาจากนครแกบอกว่าเขาไม่เรียก
นี่ตรงนี้นะ
ยาเพื่อ
เลี้ยงเขาเรียกอะไรไม่รู้เม็ด
ฮะ เขาเรียกตรง
กระทั่งลูกครอบ
เล็กๆเออ
ตรง
มันที่ว่า
ทุ่งทุ่ง
ตรงตรง
ครอบ
ครับ
นกกินนั้น
ครับ
ตรง
อ่า
ใบก็เป็นชาได้นะเป็นมีประโยชน์
สันตรง
ไอ้กาบมันนี้
ไอ้นี่
กาบต้นมันก็เป็นประโยชน์รากก็เป็นประโยชน์
ฟักมันเก่ง
ที่เป็นอันนะ
แก้ไข
กับ
ฟักเก่งแล้วก็มันหน้ากว่า
ฟักมันจะแข็งมันไม่นวล
แก้อะไรนี่ที่ต้มแก้
เอากว่าย่อยกว่าเรียง แล้วก็สั้น
อ่า
ท้องเสียหรือ
ครับครับ
สั้นกว่า
แก้ท้องเสียแก้ไขกันได้หรอ
จุดที่
อืม
แต่เรียงมันยาวกว่าแหละฟักมันจะแหลกกว่า
แต่ก็ว่าเอาพอแม่จะทำโคนอะไรดีแล้วถึงเอาอะไรมาเสียบ
ได้ ได้ครับ
ได้
เอา
เอาเป็นต้นตอใช่ไหม
เข็มตัดก้นนี่อีกที่หนึ่งครับอันนี้ไปถึงจำตุ้ง
ตัดเลย
นะตัดเลยครับจะก็ปลูกตุ้งนะเอาตุ้งเนี่ยครับ
อืม
เอาแค่นั้นแหละ
เหรอ
ครับ
อืม
อันนี้เหมือนพ่อเลี้ยงในเยื่อเลยเนี่ยแต่เอาโคนรากไป
นี่มาเลย ครับ ก็เหมือนที่ก็ปลูกยางอ่ะยางจำตุ้งอ่ะ
ครับครับ
ครับนี่ก็เอาก็เป็นเนี่ย
อื
ก็คือต้นเอาเป็นเนี่ย
ม
เหลือต้นนี้แก้กระใส
ซึ่งวิธีการต้นยางนี่
สู้ผอม
ก็ไม่ใช่ต้น
สุดพร้อม
แข็งแรงน้อย
แบบนี้ใช่ไหมมัน
แล้วมัน
นี่ต้
เก็ดเอว
ครับครับ
ถึงก็ปลาเข้ามาในพวกเอว
น
อืม
แต่ถึงปลาเข้ามาจะไปถึงจับเอารุ ใช้มือถึงจับกับตัวนี้ปั๊บ
ตอกเลย
ยอไปเลย กึบ กึบ
อ๋อมันไม่บาดมือกัน
กับไม้มันใจแรงของอันนี้ราคาเลยซึ่งใต้ตัวนี้เรามัน
ขา ครับ เราดึงแรง
แรงมันไม่พอเลย
ครับ
อืม
แต่ก็วิธีการทอดไอ้นุก็ท่อนเป็นอาชีพนี่เข้าใจเนี้ยพวกเอวเลยไปถึงจับปั๊บกับ
ครับอ๋อ
ปึ๊บ
ลุงไหวแล้วมันมีวิธีหนึ่งที่เขาเอาไม้โก่งไว้แล้วก็ผูกไว้แล้วก็เอาน้ำหยอดแล้วมันค่อยๆมันค่อยๆถอนเอง 3 วันเอา
อ๋อไอ้ถอนด้วยแรงของ
เหรอ
ถอนเอาไม้โก่งไว้
ใช้ผลใช้แรง
แดงโกงอ๋อ
เอาไม้
ธรรมชาติ
แรงโน้มถ่วง
โก่งไว้มันค่อยๆถอนเองแล้วน้ำหยอดไว้เรื่อยๆอย่างเงี้ย
อ๋อ
ไม้โก่งผูกไว้
ค่อยดึง
ไอ้นั่นถ้าทำโดยอาชีพมันไม่ทันนะ
ตามแรง
นี่ก็เป็นเรื่องตันเดียว
<laughs>
นี่
เรื่องตัด
ตัด เด็กไอ้นี่ออก
เซียนนะครับเซียนเนี่ย
แต่แหละไปถึงใช้ดินจับ
แล้วนี่รอ
ตัวนี้มันจะแตกไหมขึ้นมา
คุณนายมาใช่ไหม
ถึงตรง
ถึงตัวนี้มัน
ป่าครับป่า
รอใครไหม
จะไม่เหี่ยว
ไม่ต้องรอใครละ
ไม่ได้รอใคร
ไม่ต้องไอ้นี่มาหนูให้ต้องสอบมา
แต่ถ้าว่าเราเอาใบว่วงใบเนี่ยใบมันจะคายน้ำแต่ระบบ
ไม่รอใครแล้วนะ
นโปโซมาพอเลย
รากนี่จะไปชดเชยน้ำไม่ทัน
ก็ไม่ได้ว่าอะไรหลับก็มาเลย
มันก็นี่ก็แห้งตาย
แต่เดี๋ยวลุงให้ไปทำไอ้นั่นมาทำสุญญากาศมา
อะไร ไม่ต้อง
ปักเฉยๆใช่ไหม
จับเนี่ยผมวันไปปะเนี่ย
ห่อเอาม้วนม้วนเลยเนี่ยม้วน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 เสร็จแล้ว
มันหมดปะเนี่ย ครับเดี๋ยวผมก็ใส่กระเป๋าผมไปกัดตายเลย ไปถึงบ้านผมก็ไปใส่ตุ๊กพลาสติกทำครับ
วิธีไหมเนี่ยเราไม่รู้เรื่อง
เนี่ย
เนี่ยเห็นเลยว่าไอ้ทุเรียนน้ำเอาไปปากช่องเนี่ย
ปอกป้านี่ เราไปที่ไหนก็ได้
ไป
เหรอครับ
เราก็ปอก
ถึงก็ฟื้นหมดเลย
อาจารย์อ๋อ
ป้าแล้วก็ อ้อไปเลยครับอ้อไปเลยเนี่ยอ้อ
แกห่อไปเงี้ย
ปลูกต้นไม้อย่าไปกังวลไม่ตายก็
อย่าให้มิดอ้อให้มิดไปเลย
ขึ้น
ครับ
อย่ากังวลนะ
ถ้าตายก็ปลูกใหม่
แต่คือถ้าเราเอาไปมีใบมีอะไรพร้อมเนี่ย
ค
ตายหมดเพราะว่า
ตาย
ายน้ำหมด
มันคายน้ำหมดแต่อย่างนี้เหมือนก็
ครับมันคายน้ำ
อ๋อ
เอาแบบ
นี่บางคนไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องครับเอาไปตึงปั๊บว่วงถังใบว่วงนะปั๊บไปไม่รอดตายมัน
ป่าบ่อยไปกัน
อ๋อลาวอ๋อ
ครับ
เนี่ยคนเนี้ยกินเนี่ยแรง
มันคือ
ไม่ตัดปึ๊ด
อ๋อ
ระบบรากเนี่ยมัน
ไม่ตัด ปึ๊ด
ทุกทำลายหมดการดูดน้ำของต้นไม้เนี่ยมันดูตรงปลายราก
ครับครับ
รากมันย่อรากมันไปในรากที่เราเห็นเนี่ยปะเนี่ยมันไม่ใช่รากดูดน้ำ
ครับ
รากช่วยพยุงตนรากที่มันดูดน้ำก็เรียกว่าปลายรากตรงนั้นจะเป็นรากเล็กๆเรียกว่ารากก้นอ่อน
ใช่
โอ้ย
รากก้นอ่อนตัวนั้นจะมันดูดน้ำเข้าไปสู่ลำต้นแล้วก็ใบตัวนี้เป็นตัวคายน้ำเป็นตัวปรุง
ครับ
นะครับเอาอาหารมาผสมในนั้นแหละครับปรุงแล้วก็อาหารจะเคลื่อนย้ายในกลางคืนลงมาอยู่ในตอนในราก
อ๋อเหรอ
นะ
หมดแดงนะครับระวังหมดแดง
ลุง
เห็นไหมโซล่าแถมต้นไม้งานเนี้ย
โซล่าแต่ต้นไม้ก็มันเกี่ยวโยงกันนะ